ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น6ล้อ HINO นะครับ HINO นี่ครับเดี๋ยวจะพามาชมสภาพนะครับ รถเกิดอุบัติเหตุมานะครับรถคันนี้ HINO กินตึกนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวจะมาพามาชมสภาพยางก่อนนะครับ ตัวนี้กระทะน็อต8ตัวนะครับ น็อตล้อ8ตัวยาง900ขอบ20นะครับยางสภาพสวยนะครับ ตัวนี้ครับ รถทรงโบราณนะครับรถรุ่นนี้ครับ นะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อเผาเดิมๆหมดทุกตัวเลยนะครับยาง900ขอบ20นะครับน็อตล้อ8ตัวนะครับด้านหลัง ครับสภาพยางสวยนะครับทั้ง6เส้นเลยนะครับด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมแต่ละด้านข้างก่อนนะครับผม อีกด้านขวายางก็สวยนะครับตัวนี้900ขอบ20นะครับ น็อตล้อ8ตัวนะครับเพลาข้างเดิมๆเลยนะครับน็อตเพลาข้าง นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ ครับสภาพยางหน้านะครับ สวยทั้ง6เส้นเลยนะครับ น็อตล้อ8ตัวยางก็สภาพสวยกิ๊ก นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกแห้งนะครับผมไม่ใช่เบรกน้ำมันนะครับ HINO รุ่นนี้ นะครับ เสื้อเผา เต้าลมเบรกแห้งนะครับ นะครับคัสซีก็สวยมากนะครับตัวนี้ คัสซีสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรถเคนนะครับถอดออกจากเคนนะครับ จะเป็นรถหัวคัสซีนะครับ HINO ทรงคลาสสิกนะครับตัวนี้จะเป็นทรงคลาสสิกด้วย นี่ครับสภาพคัสซี นะครับผม คัสซีสวยจริงๆครับตัวนี้
โอ้ไม่โดนอย่าง โอ้ยหัวเลี้ยว
นี่นะครับ คัสซีสวยนะครับตัวนี้ดูช่วงล่างเลยครับ ตัวนี้ก็ รู้สึกว่าจะ แท่นเครื่องกับแท่นเกียร์ขาดนะครับตัวนี้ ครับเกียร์ก็จะตกลงนี้นะครับ อ่ะยกหัวขึ้นในบ้างไงแล้ว นะครับสภาพหัวนะครับ เห็นว่าก้อตัวไหนบ้าง นี่ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับทรงคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเอาหัวลงก่อนหน่อยหนึ่งแล้วเอาหัวลงก่อนเอาลงก่อนหน่อยนึง นี่ครับ นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองสอบถามมาดูครับทรงคลาสสิกนะครับตัวนี้ เอายกหัวเบิ้งแล้ว
โอ้อย่างนี้สวยด้วย
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ สภาพหัวไม่ค่อยสวยนะครับ นี่นะครับเครื่อง ติดได้นะครับตัวนี้ แต่พอที เกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้
แท่นเครื่องก็รถเหรอ
มันหลุดนะครับตัวนี้เป็น power ด้วย นี่ครับตัวนี้ครับสีช่วงหน้าเลขสีนะครับ TE 120-10670นะครับ ตัวนี้พร้อมทะเบียนไม่ขาดนะครับตัวนี้
อย่างยังเจ๋วเลย
ตัวนี้ตัดลงจากรถเคนนะครับ เคนใหญ่นะครับด้านหลัง รับประกันเครื่องติดนะครับตัวนี้
อย่างนั้นเนาะ
ครับ ช่วงหน้านะครับ ก็ไปดัดแปลงแต่งนิดหน่อยก็สวยนะครับตัวนี้ ตามสภาพแล้วครับตัวนี้ นี่ครับพวงมาลัยก็จะเป็นของพวงมาลัยจะเป็นของ Isuzu Rocky นะครับ ตัวนี้ เป็นชุดกระปุก power ครับนี่ครับตัวหน้า ครับ ก็ไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็นรถคลาสสิกนะครับตัวนี้สวยทะเบียนก็เรียบร้อยมีพร้อมทะเบียนไม่ขาดนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองมาโทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราดูนะครับ ในทางช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ เชียงกงของเราหรือตามเพจร้านของวิเชียรเชียงกงของเราก็ได้นะครับตัวนี้ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับทะเบียนไม่ขาดเลยครับตัวนี้ เอ้ยเอาหัวลงด้วย
มาไป ถึงกลับนะไป
ตัวล่างตัวล่าง ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์ แวะเข้ามาดูชม เรายินดีต้อนรับ เรายินดีต้อนรับ